น่าเคยเนี่ยได้กันตุดเปรย แผลหลังเนาะ แผลให้เนาะกันตุดเปรย มะขามป้อมเน้อท่านผู้ชม มาตะเบสัน นั่งบ้านบอกว่า ต้องโจรตรงตราจะเหมือนกัน โจรตรงบ้าน มันจะเป็นลา จะบ้านโน ได้กันตัวเปรยได้กันตัวมะขามป้อม มะอุ้ย มะขามป้อม ถ้าเก็บ มันหวานน่ะกินน้ำกินแล้วกินแล้วมันหวาน โอ้นี่ แกยังไม่รู้นะซีดูสัน ดูดูก่อนสิ เอ็มเหรอ อืมแอมหลัง โอ้ยจอ กูก็เลย มันหายแบบนั้นจอสัน โอ้ยกูก็เลย ที่สุดเลย เออสิ พอแล้วพอ อร่อยมากเลยอ่ะ มะขามเออมะขามป้อมเนี่ย อร่อย เพราะว่าเรา กินเสร็จแล้วมากินน้ำน่ะ เบียร์ ทำไมชุ่มคอชื่นใจ อืม นะ ตะวันจะตกดินแล้ว เออแผลเยอะเหมือนกันเนาะ บรรยากาศร่มรื่นดีบรรยากาศอีเนี่ยนะท่านผู้ชม มะขามป้อมเก็บพอไปกิน วันหลังมาเก็บใหม่อีกเนาะแค่นี้ก่อนกันแล้วกัน หากคำใดพูดอะไรไปวาจาไม่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมสวัสดีครับ